เราอยากได้เสื้อตัวนี้เราไปหาเงินเผาใจเรา อย่างเช่นความโลภ คือความทุกข์อย่างหนึ่ง โลภอะไร พี่น้องอาจจะคิดว่าไม่เคยโลภในจิตในใจค่ะ ลองย้อนกลับไปดูในใจของเรา โลภง่ายๆนะคะ โลภง่ายๆนะคะพี่น้อง เอาง่ายๆที่ไม่เป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรมที่เห็น ครูฐาปนีเคยไปนั่งรถไฟสมัยก่อนนะคะ รถไฟเนี่ยเวลาหน้าเทศกาลนี่คนจะเยอะมาก บังเอิญว่าครูฐาปนีอยู่สายต้นทางนะคะ ครูฐาปนีไปจองตั๋วและมีที่นั่ง นั่งสบายตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง แต่พี่น้องที่อยู่กลางทาง พี่น้องต้องขึ้นมานะคะ พี่น้องไม่มีที่นั่งแล้วก็จะยืนเบียดเสียดกันนะคะ ครูฐาปนีนั่งสบาย แต่เห็นพี่น้องยืนเบียดเสียดก็เกิดความรู้สึกสงสาร เราขนาดเรานั่งมาทั้งคืนเรายังเหนื่อย อันนั้นเขายืนทั้งคืน เบียดเราเบียดเบาะตรงที่นั่งข้างหลังเรา ครูฐาปนีก็เกิดความสงสาร ก็เลยบอกว่าอ่ะ ลองเปลี่ยนกัน เราให้เขานั่งบ้าง มีด้วยจิตเมตตาจริงๆนะคะ ให้เขามานั่งแทนที่เรา เราจะยืนสักพัก พี่น้องคะ แค่นี้คนมนุษย์ก็มีความโลภ พอเขาได้ที่นั่งแล้ว เขาไม่ได้เกิดความสงสารเราเลยนะคะ เขานั่งจนถึงปลายทาง เขาโลภ เขาไม่ได้คิดถึงว่าเขามีจิตเมตตากับเรา เราจะต้องเปลี่ยน เขานั่งแล้ว เราก็สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาพบกับครูฐาปนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูฐาปนีขออนุญาตชี้แจงนะคะ ช่องทางที่จะพบกับพูดคุยกับครูฐาปนีได้ก็คือช่องธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ในช่อง YouTube Facebook ฐาปนีบุราไกเป็นภาษาอังกฤษ และฐาปนีบุญเฉลียวเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ หรือช่องเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะ สามารถติดตามได้นะคะ มาแลกมาเปลี่ยนกันค่ะ น้องค่ะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มนุษย์ทุกคนที่จะมนุษย์ที่จะรู้ความทุกข์นั้นยากมาก เช่นกับเส้นผมนะคะ เส้นผมเนี่ยจากให้เป็นร้อยๆแฉก แต่ละแฉกให้เท่าเทียมกัน อันนี้ยังว่าง่ายกว่า เพราะเรามีเทคโนโลยีที่จะทำสามารถทำได้ นั่นคือยากมากยิ่งนัก การที่จะรู้ธรรม การที่จะรู้ว่าทุกข์ ยากกว่าค่ะ ยากมาก ยากซะเหลือเกิน หากพี่น้องไม่มีความยินดีเป็นมูลกา หากพี่น้องไม่รู้จักว่านี่คือความทุกข์ ยากมากค่ะ ที่จะเข้าสู่ธรรมะโลกุตระ เราก็รู้แค่ธรรมะตามประเพณี วัฒนธรรมที่เราไปวัด ใส่บาตร ไหว้พระ แล้วเราก็รับพรกลับบ้าน แต่เราไม่รู้เวลาเราทุกข์ เราไม่สามารถที่จะหยิบความทุกข์ ปฏิบัติเอาความทุกข์ออกจากจิตจากใจเราได้อย่างไร ค่ะ พี่น้องคะ ครูฐาปนีเชื่อว่าพี่น้องมีความทุกข์มากมาย พี่น้องคะ ทุกเงิน ทุกอยากได้สิ่งได้ของนะ เราระงับได้ เราสามารถตะไว้ก่อนได้ เราอยากได้เสื้อตัวนี้ เราไปหาเงินให้ครบ เราก็ตะไว้ก่อน แล้วเราได้เงินพอเราค่อยมาซื้อ อยากได้รถยนต์เราก็หาเงินมาดาว นะคะ แล้วก็ตะไว้ก่อนจนกว่าเราจะมีเงินดาวเพียงพอ แต่ความทุกข์ที่อยู่ในใจของเรามันตะไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตะไม่ได้เลย ความทุกข์ที่อยู่ในใจของเรานั้น นี่คือความทุกข์ โลกุตระ เป็นทุกข์อริยสัจ นะคะ เราตะไม่ได้ค่ะพี่น้อง มันจะเผาเราตลอดเวลา นะคะ เผาจิตเผาใจเรา อย่างเช่นความโลภ คือความทุกข์อย่างหนึ่ง โลภอะไร พี่น้องอาจจะคิดว่าไม่เคยโลภในจิตในใจค่ะ ลองย้อนกลับไปดูในใจของเรา โลภง่ายๆนะคะ โลภง่ายๆนะคะพี่น้อง เอาง่ายๆที่ไม่เป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรมที่เห็น ครูฐาปนีเคยไปนั่งรถไฟสมัยก่อนนะคะ รถไฟเนี่ยเวลาหน้าเทศกาลนี่คนจะเยอะมาก บังเอิญว่าครูฐาปนีอยู่สายต้นทางนะคะ ครูฐาปนีไปจองตั๋วและมีที่นั่ง นั่งสบายตั้งแต่ ต้นทางจนถึงปลายทาง แต่พี่น้องที่อยู่กลางทาง พี่น้องต้องขึ้นมานะคะ พี่น้องไม่มีที่นั่งเราก็จะยืนเบียดเสียดกัน นะคะ ครูฐาปนีนั่งสบาย แต่เห็นพี่น้องยืนเบียดเสียดก็เกิดความรู้สึกสงสาร เรา ขนาดเรานั่งมาทั้งคืนเรายังเหนื่อย อันนั้นเขายืนทั้งคืน เบียดเราเบียดเบาะตรงที่นั่งข้างหลังเรา ครูฐาปนีก็เกิดความสงสาร ก็เลยบอกว่าอ่ะ ลองเปลี่ยนกัน เราให้เขานั่งบ้าง มีด้วยจิตเมตตาจริงๆนะคะ ให้เขามานั่งแทนที่เรา เราจะยืนสักพัก พี่น้องคะ แค่นี้คนมนุษย์ก็มีความโลภ พอเขาได้ที่นั่งแล้ว เขาไม่ได้เกิดความสงสารเราเลย นะคะ เขานั่งจนถึงปลายทาง เขาโลภ เขาไม่ได้คิดถึงว่าเขามีจิตเมตตากับเรา เราจะต้องเปลี่ยน เขานั่งแล้วเราก็มายืนแทนเขาสลับกันไป เพื่อเป็นการแบ่งปัน เขาไม่มีตรงนี้นี่คือความโลภอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ถามว่าคุณฐาปณีทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์ค่ะ เขาอยากนั่ง ก็ให้เขานั่งไป จนถึงปลายทาง นะคะแต่สิ่งที่ครูฐาปณีได้พบได้เห็น ก็คือสิ่งที่เห็นแบบนี้ คือความโลภของมนุษย์ ในตอนแรกก็รู้สึกไม่พอใจ แต่เราก็กลับมาย้อนดูตัวเองว่าเอ้า ก็เราให้เขานั่งเองด้วยตัวเราเองแล้วเราจะมา แสวงหาอะไรอีกนะคะ ครูฐาปณีก็วางใจได้ตรงจุดนั้นเราแบ่งปันเขา เขาอาจจะไม่แบ่งปันกลับคืนมาก็ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีให้ นะคะอันนี้ก็คือความโลภแค่เล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้อง นะคะเล็กๆน้อยๆไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่ตัวนี้ล่ะค่ะเราค่อยๆปลดปล่อยออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ถ้าเราปลดปล่อยตัวนี้ออกทีละนิดทีละนิด จิตการให้มันก็จะเกิดขึ้นความโลภมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แค่ความโลภเรื่องเดียวเนี่ยแค่เรื่องเดียวคือเรื่องการแบ่งปันที่นั่ง นะคะพี่น้องก็สามารถทำได้ เริ่มทำที่ตัวเรา เริ่มที่สิ่งเล็กๆนะคะโดยยึดศีล ข้อ1ข้อ2ข้อ3เป็นหลักก่อน นะคะที่ครูฐาปณีทำคือแบ่งปันที่นั่งก็คือจิตเมตตา นะคะอยู่ในศีลข้อที่1นะคะมีจิตเมตตาเห็นใจเขาเอา ความ ทุกข์แบ่งปันให้เขาได้สบายบ้าง นะคะค่ะพี่น้องค่ะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาบนความทุกข์ เกิดมาบนความรักของพ่อของแม่แต่หอบมาด้วยความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะหยิบจะฉวยความทุกข์ออกจากพี่น้องมีคนเดียวเท่านั้นคือตัวเราค่ะ มาร่วมกันร่วมหยิบ ฉวยความทุกข์ออกจากใจของพี่น้องนะคะเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่นิพพานเพื่อจะล่วงพ้นความทุกข์นั้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะครูฐาปณี